ทุกคนมีบุญมีกรรมด้วยกัน ถึงคราวจนก็ต้องจน ถึงคราวมีก็ต้องมี ได้มาเสียไปเป็นธรรมดาเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่เป็นพื้นเพอันดีงามก็คือความเป็นมนุษย์ด้วยกัน จะทุกข์จะจนอย่าประมาทกัน พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วันนี้มีเรื่องกรรมมาเล่าให้ฟังเช่นเคยค่ะ เรื่องนี้มาจากคอลัมน์ธรรมาธรรมะ โดยราชรามันค่ะ ชาวนครสวรรค์ครอบครัวหนึ่ง มีบุตรออกมาเป็นเด็กผู้ชาย เลี้ยงดูกันได้ไม่กี่ขวบก็เสียชีวิต ผู้เป็นบิดาจึงนำเอามีดไปกรีดที่กลางฝ่าเท้าเอาไว้ ในขณะที่กรีดก็อธิษฐานจิตว่า ถ้าหากมีบุญบารมีและวาสนาซึ่งกัน ก็ขอให้กลับมาเป็นพ่อแม่ลูกเหมือนดั่งในชาตินี้กันอีก จากนั้นก็ทำพิธีเผาตามประเพณี ผ่านไปหลายปีครอบครัวนี้ก็ได้บุตรชายอีกหนึ่งคน ครั้นตอนคลอดแล้วผู้เป็นพ่อก็รีบพลิกดูที่ฝ่าเท้า ปรากฏว่ามีรอยขีดยาวติดที่เท้าเด็กมาด้วย จึงมั่นใจว่าเกิดจากรอยกรีดที่ตนเป็นคนทำ แล้วลูกก็กลับมาเกิดเหมือนเดิมตามคำอธิษฐาน จึงให้ชื่อเด็กคนนี้ว่า เดิม ในกาลต่อมาก็ได้กลายเป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโร พระเกจิชื่อดังแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ที่เกริ่นนำเรื่องนี้ก็อยากจะให้เป็นหลักฐานว่า การเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีอยู่จริง ตลอดทั้งเรื่องของกรรมก็มีอยู่จริง เรื่องของบุญกุศลที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันก็มีอยู่จริง นี่เป็นเพียงเรื่องเล่าเกี่ยวกับกรรมเรื่องแรกที่น่าสนใจยิ่งนัก เรื่องต่อมาหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเคยเดินทางไปที่ประเทศอินเดีย และไปนั่งสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในวันนั้นได้บอกกับพระมหาท่านหนึ่งนามว่า พระมหาทองยอดภูริปาโล ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่ประเทศอินเดีย ว่าตรงที่ต้นศรีมหาโพธิ์เป็นประตูทะลุมิติสวรรค์ พระมหาทองยอดฟังดังนั้นจึงเกิดความสนใจใฝ่รู้ เพราะได้มีองค์ความรู้ทางด้านปริยัติปเรียนธรรมเก้าประโยชน์แล้ว จากวัดมหาธาตุกรุงเทพ จึงอยากเรียนรู้ด้านกรรมฐาน จึงได้ศึกษากับหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ครั้นฝึกได้ถึงวันที่สาม พระมหาทองยอดได้เล่าให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำฟังว่า จุดตรงนี้เมื่อนั่งไปจนจิตสงบ ครั้นแหงนหน้าขึ้นมองไปบนฟ้า เห็นเป็นช่องเป็นทาง มีอากาศเย็นๆ และมีเทวดาผลัดกันก้มลงมามอง เป็นอย่างนี้มาเนิ่นนาน ตรงนี้เป็นประตูทะลุมิติสวรรค์จริงๆ ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเรื่องเกี่ยวกับนรกสวรรค์จะต้องใช้พลังสมาธิมากพอสมควรจึงจะสามารถสัมผัสได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจึงปรารภว่า พระมหาทองยอดเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการในพระศาสนายิ่งนัก บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรไม่เคยลาสิกขา เมื่อเรียนรู้กรรมฐานก็ใช้เวลาไม่นาน สามารถสัมผัสสิ่งต่างๆได้ นี่แสดงว่ากรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติเคยกระทำบำเพ็ญมามากพอสมควร จึงสามารถทำให้จิตใจละเอียดอ่อน และสัมผัสกับประตูไปสู่สวรรค์ได้ด้วยการปฏิบัติ พระมหาทองยอดนี้ในกาลต่อมาคือพระเทพโพธิวิเทศ เป็นหัวหน้าคณะธรรมทูตประเทศอินเดียเนปาล และเป็นเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาน กระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงมรณภาพ อยู่ในประเทศอินเดียมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี เรื่องในสมาธินี้ หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปฏิบัติ มักจะพบกันบ่อยๆ แม้แต่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตก็เคยเล่าไว้ว่า ตอนนั่งสมาธิครั้งหนึ่ง ได้นิมิตเห็นสุนัขหนึ่งตัว แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดก็ยังเป็นสุนัขหนึ่งตัวเช่นเดิม ครั้นเมื่อลงลึกในสมาธิจึงทำให้ทราบว่า สุนัขตัวนั้นก็คือท่านเอง ท่านเคยเกิดเป็นสุนัขมาแล้วห้าร้อยชาติ ด้วยเศษบาปเศษกรรมของท่านที่ทำไว้จากอดีตชาติ นับแต่นั้นจิตของท่านจึงเกิดภาวะสังเวชขึ้น และเป็นเหมือนแรงบันดาลใจไปในตัวที่ทำให้ท่านมุ่งในการปฏิบัติ จนสามารถจบกิจทุกอย่างไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วในชาติต่อไป หลากหลายเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับกรรมที่นำมาเล่าในวันนี้ เพื่อเป็นการยืนยันให้ท่านทั้งหลาย มั่นคงในความคิดเข้าใจในความรู้ ว่าพระพุทธศาสนาเน้นสอนเรื่องกรรม คือผลของการกระทำ ไม่ว่าจะเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก เมื่อทำแล้วสักวัน เราก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นก่อนที่เราคิดจะสร้างกรรมอะไรกับใคร ควรพิจารณาให้ดี เพราะสักวันหนึ่งสิ่งที่เรากระทำลงไปหรือพูดลงไป ย่อมจะส่งผลแก่ชีวิตเราไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน และเมื่อถึงวันนั้น ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติธรรมมา เราจะไม่รู้สาเหตุแห่งกรรม ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเลย เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายเราลืมกรรม แต่กรรมไม่เคยลืมเราอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า ทุกคนมีบุญมีกรรมด้วยกัน ถึงคราวจนก็ต้องจน ถึงคราวมีก็ต้องมี ได้มาเสียไปเป็นธรรมดาเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่เป็นพื้นเพอันดีงาม ก็คือความเป็นมนุษย์ด้วยกัน จะทุกข์จะจนอย่าประมาทกัน พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน